นี่เป็นรถคู่ผมเองนะเพื่อนในกลุ่มขี่ออกทริปด้วยกันก็บ่อยค่อนข้างบ่อยนะครับผมจะเห็นการขับขี่ของพี่ชายเขาเลยนะครับเขาจะไม่ขี่เร็วมากนะครับเขาไม่กระแทกคันเร่ง
อ๋อ
เอาง่ายๆเลยเขาขี่แบบ
ถนอมรถอ่ะ
สุภาพ biker เลยอ่ะอ่าแล้วคันนี้จอดใต้คอนโดนะคุมผ้าอย่างดีนะครับ
ใช่ไหมอืม อืม
วันที่ไปซื้อเนี่ย ค่อยๆแกะผ้าออกมาแต่คือล็อกข้างใต้ด้วยล็อกด้วยคือลมมาผ้าก็ไม่หลุด
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านเกรด A สภาพสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้สำหรับสาวก Honda ห้ามพลาดนะคะ วันนี้เรามี รถบ้าน แต่ที่สำคัญวันนี้ไม่ใช่รถบ้านธรรมดานะคะ เป็นรถบ้านเพื่อนอ่าคันนี้เป็นรถบ้านเพื่อนของพี่ไผ่นะ ไปซื้อมากับมือ แล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะให้ชมตัวรถโดยรอบก่อน ตามที่ไฮไลท์ที่พี่ไผ่บอกต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะมาแจ้งรายละเอียดของเจ้าคันนี้กัน ไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างจากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบไปแล้วเป็นยังไงล่ะของแต่งล้นไหมล้นนะแต่ที่มันจะดีไปกว่านั้น เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องว่ามันจะแน่นขนาดไหนโอเคค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ปี สิบเก้า เป็นรถมือเดียวบุ๊กคู่มือกุญแจศูนย์สองดอกมีครบ คือไม่มีอะไรจะหล่อไปกว่านี้แล้วนะสำหรับตอนนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย ไปจ้ะ หล่อกริบหล่อมาก อ้าว มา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  มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้สีเดิมโรงงานฉ่ำๆนะคะ แล้วสติกเกอร์คือพี่ไผ่แจ้งไว้แล้วว่าเป็นสติกเกอร์ limited นะคะ เน่เน่สำหรับสายบันเทิงนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมโซนด้านหน้าก่อนว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เลย กันรอยกันลื่นถังน้ำมันนะคะ คาร์บอนครอบถังคาร์บอน อ่ากันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ จี ที อาร์ ครับ เฮ้ยเขามีตัวจับโทรศัพท์ให้ด้วยอ่ะ ดูเดโปรเมาส์ ตัวนี้แข็งแรงมากนะ อ่ะ ขออนุญาตให้ชมไมค์นะคะ คันนี้ไมค์สามหมื่นแต่ ตามข้างต้นที่พี่ไผ่บอกว่าไมค์สามหมื่นแต่ไม่ธรรมดานะคันนี้ เออ อ่ะ ครอบแผงคอคาร์บอนนะคะ สำหรับแฮนด์ตัวนี้แฮนด์โคตรหมอบเลย แฮนด์หมอบหมอบมาก การแฮนด์ มีวัดวนนะคะ วัดวนโคโซ เอ้ย นี่ชอบตรงนี้ค่ะ มีที่ชาร์จด้วย ยู เอส บี นะคะ นี่ชิวหน้าแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ วิงนะคะ วิงซ้ายขวา ไล่ลงมา กาดหม้อน้ำจ้ะ กาดหม้อน้ำ ของสปีดนะคะ อ่ะ นี่เลย อ่าล้อ อันนี้ไดสีมานะคะ ไดสีทองมา เฮ้ยหล่อๆอ่ะมันหล่อเข้ากันดีๆจ้ะเดี๋ยวเราให้ดูสติกเกอร์ก่อน สติกเกอร์แต่งนะคะทั้งหน้ารอบคันเลย อ่าครอบแข้งเครื่องนะคะ อุดโครง ยกเยื้องพักเท้า ดูดิ คือคันนี้ไม่รู้ว่าจะสปอร์ต สปอร์ตไปไหนแต่สปอร์ตจริง คีบฉลามด้วย อ้าว ท่อนะคะท่อ เจ พี เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ อ่ะ อ่ะไล่ลงมาค่ะ นี่ก็คาร์บอนนะคะ โอ้คาร์บอนรอบคันจริงๆสำหรับยางเจ้าตัวนี้เป็นยาง Conti นะ ยังเหลือๆยางยังนิ่มอยู่นะคะ โอ้ สำหรับ ไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวแต่งนะ เริบ ปูนยกล้อหลัง โซ่สเตอร์ โอ้ยโซ่สเตอร์ยังเหลือๆจ้า อ่า ครอบโซ่นะคะคาร์บอน มี quickshift ไปด้วยนะคะ quickshift ของเอนเซอร์นะ นี่ ไอตัว ครอบแคงเครื่องเนี่ยเป็นของ เค ทู แล้วก็ Masmo โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันต่อ ไปจ้ะ เป็นไงคะจากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบแล้วก็ของแต่งรอบคันของเจ้าคันนี้ไปแล้ว ใครที่กำลังสนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่หมดแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้ก่อน สำหรับแม่ค้านะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบ ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบกับไอ้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้จะอยู่ประมาณไหนเดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมกันไป ทรงคือเหมาะมากไม่ว่าจะแฮนด์จะอะไรก็คือ สปอร์ตได้อีกนะคะ ไประบบไฟ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะไฟสูงไฟต่ำ ไฟผ่ามา ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไปค่ะ ไปฟังเสียงเครื่องกันเลย โอ้โห เสียงเครื่องแน่นๆนะคะ เสียงท่อก็นุ่มๆเล้าๆสำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าไปเปิดราคาให้ ไปจ้ะ โหยหล่อหล่อจริง หล่อจริงจัง สำหรับท่านไหนที่สนใจพ่อรูปหล่อคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเปิดราคาให้ในราคาเงินสดนะคะ ราคาเงินสดเพียง แต่ท่านไหนที่สนใจต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้เราก็ ให้เลยออกรถเพียงศูนย์บาทนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกขั้นตอนนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพันหนึ่ง นิดๆ หกสิบ งวด หรือ หกพัน นิดๆ สี่สิบแปด งวด ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับแม่ค้าคือบอกว่าคันนี้ ถึงไม่จะ สามหมื่นแต่ว่า ทั้งเครื่องทั้งตัวรถคือ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือเจ้าของเขาดูแลดีดีจริงๆนะ โอเคจ้า ถ้ายังไงวันนี้แม่ค้าจะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เข้ามาทักทายมาพูดคุยกันได้ แม่ค้าจะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย หรือท่านไหนที่ต้องการจะเข้ามาดูมาชมรถที่ร้านนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ที่ เอาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบสี่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ป้ายเหลืองๆ คือชัดเจนมาก N BIKE CHARAN หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถาม อยากจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์โทรเข้ามาสอบถามได้เลยด้วย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง สอง เจ็ด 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 นะคะ อันนี้จะเจอเจ้าของร้านเลยสามารถปรึกษาได้ โอเคค่ะ วันนี้แม่ค้าไปแล้ว ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า